น้านารีสวัสดีค่ะ ขนมฟักทองทอด อร่อยทำง่ายไม่อมน้ำมันไปดูวิธีทำเลยค่ะ ใช้ฟักทองนึ่งสุกร้อนๆ สองร้อย กรัม นำมาบดให้ละเอียด ใส่น้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัม คลุกเคล้าให้เข้ากับเนื้อฟักทอง ตามด้วยเกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ก็คลุกให้เข้ากันค่ะ ใส่แป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อยสิบ กรัม แป้งมัน ยี่สิบ กรัม ตามลงไป ต่อไปก็นวดแป้งให้เข้ากับเนื้อฟักทอง นวดให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลย นวดไปเรื่อยๆค่ะ นวดจนแป้งเนื้อเนียนเข้ากับเนื้อฟักทองดีแล้วก็ให้เติมน้ำกะทิลงไปเล็กน้อยค่ะ เติมนิดเดียวนะคะ อย่าให้แป้งเปียกจนเกินไป กะกะเอานะคะ ถ้าใส่มากเกินจะทำให้แป้งเหลวเกินไป ต่อไปปั้นแป้งเป็นก้อนกลมๆ ขนาดตามต้องการได้เลยค่ะ แล้วก็นำไปคลุกกับงาดำ ถ้ามีงาขาวก็ผสมไปได้นะคะ ปั้นแป้งคลุกงาดำจนหมดจะนำไปทอดกันเลยค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่ขนมลงไปได้เลย ต้องเขี่ยขนมอยู่เป็นระยะนะคะ ขนมจะได้สุกทั่วเสมอกัน ทอดไปจนขนมตึงฟูและสีก็เข้มขึ้นก็ให้ตักขึ้นได้เลยค่ะ ขนมฟักทองทอดร้อนๆ กรอบนอก หอมฟักทองนุ่มอร่อยไม่อมน้ำมันค่ะ ทำกินง่ายๆ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ